วันนี้แอดมินโอปอนะครับกับเพจ VG Card Shop นะวันนี้ก็จะมาพบกับคลิปรู้ก่อนใครนะก็ในชุดของ EB08 นะครับก็จะมี Dimension Aqua Force แล้วก็ Grand Blue นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ในเพจ vgcardshop.com ได้เลยนะ6285นะ P6285 ก็สามารถเข้าหน้านี้ได้เลยนะครับ ก็มี Pre-order นะทั้งแบบ Gift Marker นะแล้วก็แบบการ์ดแยกใบนะครับนะและการ์ดแยกใบนะการ์ดหลังกล่องก็ในชุดนี้มี XV ใบเดียวนะก็คือเป็นตัวของ Aqua Force นะครับที่เป็นตัวละครนะครับโอเคนะครับมาดูการ์ดความสามารถกันเลยดีกว่านะก็สำหรับ clan Dimension Police นะไม่มี XV นะก็จะมีแบบ SVR แทนนะครับก็เรียกว่าสวยงามเหมือนกันนะหุ่นยนต์ต่างมิติไดไลเนอร์ครับ unit เกรด3ทั้งหมดของคุณจะได้ shield บวก10,000นะก็สามารถเล่นเกรด3เยอะๆได้นะครับแล้วก็มี Counter Blast กับ Soul Blast นะครับจ่าย1 Counter Blast จ่าย1 Soul ครับดู7ใบบนสุดจากกองครับแสดง normal unit ที่1ใบนะ ขึ้นมือและสลับกองถ้าแสดงเกรด3จะได้บวก 20,000 บวก Critical นะครับก็เรียกว่าตีได้ตั้งแต่ 33,000 2ขีดนะได้ตั้งแต่ตีรอบแรกเลยนะ power เยอะมากๆเลยนะครับหาเปิด7ใบนะหาได้ ต่อไปครับกับ Platinum S นะครับเป็นการ์ดที่ออกมาอนาคตแล้วนะก็ใน turn เราจะได้บวก 5,000 นะก็ตี 15,000 นะครับแล้วก็เมื่อ unit นี้ตีครับถ้า vanguard เป็นเกรด3หรือสูงกว่านะ เกรด3หรือสูงกว่าที่มี power 30,000 นะครับก็จ่าย soul ครับบวก 10,000 บวก critical นะครับก็ตีอัดขีดนะ แล้วกับ Magical Police Q นะครับเมื่อลงสนามครับทิ้งการ์ดในมือ1ใบครับ vanguard ได้บวก 10,000 นะ vanguard ของเราได้บวก 10,000 ลงสนามนะทิ้งมือบวก vanguard 10,000 แล้วเมื่อ vanguard ตีครับถ้า power ของ unit นั้นเป็น 30,000 หรือสูงกว่านะครับจะได้ จั่ว1ใบนะจ่าย counter blast 1นะรวม power จากการ boost ด้วยนะครับ ต่อไปครับกับหุ่นยนต์ต่างมิติไดซอรัสนะนี่ก็ออกมาในอนาคตแล้วเหมือนกันนะถ้าใครเล่นแล้วชอบใจก็สามารถหาได้นะหรือว่าหาแบบฟอยล์มาใส่ก็ได้เช่นกันนะครับใน turn คุณนะครับบวก 5,000 ตามการ์ดใน damage zone นะครับมี 5 ใบบวก 25,000 ครับแล้วก็ในเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ตีครับถ้า vanguard มี power เป็น 35,000 นะหรือมากกว่าครับจ่าย1 counter blast แล้วก็เข้าสู่ soul บวก drive บวก power นะก็เรียกว่าเอา vanguard มา3 drive ได้เลยนะครับ กับสุดยอดอสุรกายบรรทุเสียงออดิออนนะครับมลพิษทางเสียงที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ก็ soul blast ด้วยการ์ดเกรด3นะครับนำ rear guard ของคุณกี่ใบก็ได้นะเข้าสู่ soul ครับบวก 5,000 บวกขีตามจำนวนการ์ดที่สู่ soul ไปนั้น แล้วก็ ก็นำ rear guard เข้าสู่ soul ไปนะก็สามารถใช้ turn หน้าได้อีกนะครับถ้าเป็นเกรด3นะครับ เมื่อตีครับจ่าย3 soul blast นะครับ ในการต่อสู้นั้นนะครับ ถ้าคู่แข่ง call การ์ดลง guard zone นะครับ ต้อง call 2ใบหรือมากกว่านะถ้าไม่ call มากกว่าก็จะ call ไม่ได้นะครับ จ่าย3 soul เลยนะ ต่อไปครับกับ Glory Maker ครับ เมื่อ boost นะครับ ถ้า power ของ unit ที่ถูก boost เป็น 30,000 หรือมากกว่าครับ 30,000 หรือมากกว่าจ่าย1 counter blast ครับ ในการต่อสู้นั้นห้าม call เกรด0นะ ห้าม call เกรด0จากมือนะ เรียกว่าเป็นใบโหดเลยนะครับนะห้าม call การ์ดเกรด0จากมือนะครับ จะต้อง call ด้วยเกรด1นะเกรด1เกรด2ได้นะครับ ห้าม call เกรด0เรียกว่าโหดมากๆนะอันนี้ เรียกว่าจะเป็นใบที่จะปิดเกมได้เลยนะครับ แต่ถ้าเจอ protect ก็สามารถใช้ protect ได้นะ ต่อไปครับกับหัวหน้าหน่วยต่อสู้เกกิโอครับ กองกำลังชั่วร้ายผู้หวั่นเกรงซึ่งเชี่ยวชาญในการต่อสู้แบบเป็นหมู่นะครับ เมื่อลงสนามครับ คู่แข่งสามารถ counter blast 1ครับ ถ้าไม่ทำดูเราจะดูการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดนะสองใบแล้ว call ได้นะ เป็นการบังคับนะครับ ถ้าเกิดให้ฝั่งข้ามจ่าย counter blast ถ้าไม่จ่ายเราก็ได้ของเล่นนะครับ เรียกว่าเป็นคอร์สแบบใหม่นะ บังคับนะให้ฝั่งข้ามเลือกว่าจะใช้หรือไม่ใช้นะครับ แล้วก็อันที่2ครับ เมื่อ vanguard ของเราตีครับ จ่าย soul blast 1ครับ เคลื่อนย้าย rear guard ของคุณ เมื่อ vanguard ของคุณถูกโจมตีนะถูกตีนะ ถูกตีก็จ่าย soul blast นะครับ ก็เคลื่อนย้าย rear guard ไปยัง guard zone ได้นะ อันนี้ไม่มี gift นะ เป็นสายเล่นสนุกนะ สายเล่นสนุก ต่อไปครับกับ Quick Hero Active Mark นะครับ เมื่อ vanguard ตีครับ ถ้า power ของ unit มันเป็น 30,000 สูงกว่าครับ จ่าย Counter Blast 1ครับ แล้ว stand unit นี้ได้นะ ก็สามารถที่จะ stand เพิ่มรอบได้นะกับ deck Dimension Police นะครับ ทูตแห่งราชาดวงดาวกิงกาดนะครับ เมื่อ vanguard ของคุณเกรดต่ำกว่า vanguard คู่แข่งนะ จะได้บวก shield 15,000นะ อันนี้ถ้าเกิดเราเริ่มหลังนะครับ ก็จะค่อนข้างจะดีเลยนะ เอามา shield เป็น 20,000 เลยนะครับแต่พระอสุรกายกำเนิดความร้อนเจเนเลซ่านะครับ เมื่อ rest นะจับ skill rest นะครับแล้ว unit rest rear guard หนึ่งใบนะครับ จะได้บวก power 10,000นะจนจบ turn นะ Battle Hero in Enola นะครับ ลงสนามก็จะได้จั่วหนึ่งนะครับ และทิ้งหนึ่งใบนะครับเพื่อเป็นพิทักษ์นะที่เอามาไล่ได้นะครับ หัวหน้าหน่วยกลอุบายเทซิเลียนะครับ นี่จะเป็นสายเอเลี่ยนนะครับ สรุปแผนที่หมดว่ามาแล้วก็จะได้ออกระดมทุน บุกกำลังบุกเข้าไปเลยนะ สรุปแผนแล้วก็บุกเข้าไปทีเดียวนะครับ เป็น power 10,000นะเป็นชิว11,000ครับ อสุรกายพิษร้ายดักกิลี่นะครับ ถ้า vanguard ของคุณมี power เป็น 30,000นะครับ หรือมากกว่าจ่าย1 counter blast นำเข้าสู่ soul จั่ว1แล้ว vanguard บวก 15,000นะครับ บวก power van รัวๆเลย Lightning Saucer ครับ เป็นเกรด1ยืน 9,000นะ อสุรกายขุดเจาะโมกุดดิล่านะครับ เมื่อ boost นะ เมื่อ boost ถ้าเรามี damage zone 4ใบหรือมากกว่าครับ จ่าย soul 1 unit นี้จะได้บวก power 10,000 นะครับ Operator Girl ฮารุกะนะครับ เมื่อลงสนามถ้า vanguard เป็น 30,000 หรือมากกว่า จ่าย 1 soul จะได้บวกอีก 5,000 นะครับ เอาไม่ใช่จ่ายได้ soul charge ด้วยนะ ถ้าเป็น 30,000 หรือมากกว่าได้ charge soul นะครับ และ unit นี้ได้บวก 5,000 นี่ก็ Little Hero Dago Kid นะครับ เป็น Space Dragon นะ เออ ไม่เห็นตัวอื่นจะเป็น Space Dragon เลยนะไม่มีแต่เอเลี่ยนนะครับ ผมจะอยู่ตรงนี้แล้ว ผมอยู่ตรงนี้แล้วสบายใจได้เลยนะครับ นี่หุ่นยนต์ต่างมิตินะกรณี critical นะไดเลเซอร์นะ เป็น critical แบบใหม่นะครับ แล้วก็มีดอเพนกวินนะ แล้วก็เป็น Gift นะครับ Gift Force นะแบบที่ 2 นะครับ ก็เมื่อลงในช่อง vanguard หรือช่อง rear นะ ค่า critical พื้นฐานนะก็จะกลายเป็น 2 นะ วางซ้อนทับบน circle เดียวกันหลายใบได้นะครับ แต่ค่า critical ไม่ซ้อนทับกันนะครับ ก็ Gift Force แบบ 2 นะ ก็ อย่างที่ดีก็วางช่องละใบนะวางช่องละใบแถวหน้ากระจายกันได้นะครับ เวลาเราเลือกใช้ 2 แล้วเรา ก็จะกลับไปใช้ 1 ไม่ได้นะ เลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็ เวลาเริ่มเกม จริงๆ Deck Dimension เนอะแอดมินแนะนำว่าใช้แบบ1อ่ะก็โอเคเลยนะครับ ใช้แบบ 1 ก็โอเคเลย เพราะว่าเงื่อนไขของ vanguard จะต้องถึงพลังเนอะก็เอามาปั๊มพลังให้ vanguard ได้ดีกว่าเนอะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คลิปรู้ก่อนใครนะครับ กับชุด Dimension Police ของ EB08 สามารถสั่งซื้อได้ในเพจ vgcardshop.com ได้เลยสำหรับวันนี้แอดมินตัวปอก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ